สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อจ๋าล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้ว นะ เอ๊ะเดี๋ยวชูค้างไว้ดิค้างไว้ค้างไว้โอเค โอ้ยหล่อนะเนี่ย <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานเลย <laughs> กินโอวัลตินแล้วเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่กิน กินนมกินอะไรเรียบร้อยแล้วนะ นะ อ่า <laughs> เดี๋ยวไปดูแม่ก่อนนะแม่ทำอะไรอยู่หน้าบ้านนะเดี๋ยวมานะโอเค <laughs> เอ้า แม่ไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ยตามดูแม่ก่อนว่าเมื่อกี้แม่อยู่หน้าบ้านอยู่เลย อ้าวแม่ไปหลังบ้านแล้วเหรอ
มาปิดน้ำ
อ๋อเมื่อกี้เปิดน้ำไว้
เปิดน้ำใส่โอ่งข้าง
เปิดอ่าจ้ะ
นอกหน้าบ้าน
อ่า
มาปิดน้ำ
มาปิดน้ำ
ปิดละ
ปิดแล้ว เดี๋ยวดูพี่หนุ่ยเก็บเห็ดไปแล้วอุ้ย
นี่เมื่อเช้านี่เข้าไปละ
ฮะ
เขาเอาไปขาย
อุ้ย อุ้ยเกลี้ยงแล้วเอาไป เก็บไปขายแล้วพี่หนุ่ยเก็บไปขายให้เห็ดบาน
อืม อ่าเมื่อวานแจก
ๆอืม
เมื่อวานแจกสี่ห้าบาท
เมื่อวานเก็บมาไปแจกแจกญาติญาติหมด <laughs> เดี๋ยวจะผัดมาม่านะคะ
จ้ะ
เตรียมมาม่าไว้
อืม
มาม่าผัดใส่ไข่ เอาแม่เข้าบ้านแล้วแม่เข้าบ้านแล้ว <laughs> เย้เย้เย้เราด้วยเราด้วย <laughs> เอาเครื่องแม่ถ่ายเนี่ยวันนี้
อืม
ขอยืมก่อนนะจ๊ะ
อ่าเมื่อเช้าเมื่อเช้า
ของมัน memory เต็ม
อ่า
เอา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 เออเปิดพัดลมให้เดี๋ยวเปิดพัดลมให้ วันนี้วันอาทิตย์สีแดงแม่ใส่เสื้อสีแดง
เจอน็อตตัวหนึ่ง
<laughs> นะ
เจอน็อตตัว น็อตตัวไหนไม่รู้ เจอน็อตตัวหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวนี้หน้าขาวใสขึ้นนะ เอ๊ะตั้งแต่ทาครีมซื้อครีมให้แม่ทา <laughs> สั่งมาจาก เฟซบุ๊ก สั่งมา
น้ำละ
มากินน้ำละเหนื่อยเหนื่อยไปเดินรอบบ้าน รดน้ำต้นไม้ ตุนไข่เอ้ยพ่อ
กาแฟกาแฟกาแฟ
เอากินกาแฟ
อืม
<laughs> ตุนไข่ไว้พ่อนะคะกำลังเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
กาแฟเย็นเนี่ย จงใส่ไป น้ำแข็ง
ฮะ
ชงใส่น้ำแข็ง
อ๋อเมื่อเช้าชงกาแฟแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
<laughs>
อ่าจ้าเป็นกาแฟเย็นไปแล้วเอ
กาแฟ กาแฟเย็น
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ <laughs> ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะคะ
นพสิน
สวัสดีค่ะ
ท่านบอกเมื่อวาน
วันนี้วันที่ ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
รองนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้การนครบาลบอกแหมมันสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่นอนดูทีวีอยู่ดูข่าว หลับป่ะเนี่ยเดี๋ยวไป
นอกจากผลดีเอ็นเอที่ตรงกันกรณีส่งสัตว์เจตนา
เดี๋ยวมันไปดูพ่อก่อนนะพ่อออกไปดูเห็ด
ยังมีกรณีที่เอาเด็ก
เอ้ยเจ๊เจ๊แม่
ที่ยังมีชีวิต
เออสวยนะเนี่ย โอ้โหหน้าใสเลยนะเนี่ยสวยสวยเอ
เอามาหาเงินหาทอง เหมือนน้องตกนรกทั้งเป็น
อแม่
ฟังเสียงดูฮะ
เออโอเคเออ
ผลการตรวจดีเอ็นเอของสองศพที่เจอที่บางซื่อในปี
เดี๋ยวไปดูพ่อนะจ๊ะ
ห้าหก กับ ห้าเจ็ด ตรงกันกับนะครับทางพ่อแม่ก็
<laughs> ตั้งต้นตั้งต้น
พ่อไปแล้วละไปละ
คือ นายสมศักดิ์กับนางเจษฎา
พ่อไปดูเห็ด เห็ดออกเยอะแยะเลย เราตามไปดูพ่อ พ่อมาดูเห็ดจ้า <laughs> เห็ดออกเยอะเลย อ้าว เปิดเลย เปิด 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 เปิดดูเห็ดเร็ว เห็ดเยอะแยะเลย ตะเนาดึงมาเลยวะ ดึงมาเลย เอ้ย นี่ นี่ ดู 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 โอ้โห เห็ด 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 เยอะไหม เห็ดเยอะไหม โอ้โห เห็ดเพียบเลย <coughs> อ๋อ พ่อจะดึงออกเหรอ พ่อจะมาช่วยดึงจุก เอ้ย ไม่ อันนั้นดึงแล้ว อันนั้นดึงแล้ว ดึงกระดาษหนังสือพิมพ์ นี่ นี่ ดึงตรงหนังยางนี่ไง กระดาษหนังสือพิมพ์อ่ะ เออ ดึงออกไหม ดึงออกไหม เจาะ เจาะ เอานิ้วจิ้มรูเลย
เอาออกหมดเลย
เอานิ้วจิ้มรูหนังสือพิมพ์อ่ะ เนี่ย จิ้มแบบเนี้ย
เนี่ย
เนี่ย
อืม
เนี่ย
เอาออกเลย
ออกแล้วเนี่ย
เอาออกมาเลยเอาจุกมามาออกมา มันจะได้ออกตามจุกมัน
นี่ไง อื้ออื้อโอ้ย
ดึงออกมาหมดเลย
โอ้ย มัดแน่น อุ้ย หนังยางรัดอย่างแน่น
ดึงออกมาจุกแล้ว
นี่
เออเอาออกมาเลย
นี่ออกมาแล้ว
อื
ดูดิเห็ด
ม
เห็ด เห็ด โอ้ เห็ด เห็ดเยอะมาก <laughs> เป็นไงเป็นไง
อันนี้ไปขาย
ฮะ
อันนี้ไปขาย
จ้ะ
เอาเจอมันเลยเอาจุกออกหมดเลย
ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวออกไง นี่ไงดึงจุกออก เอ้า พ่อไปไหน พ่อจะไปแล้วเหรอ เอ้า เอ้า ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ เดี๋ยวค่อยมาเอาออกทีหลัง เอ้า พ่อ เลี้ยวไปไหนจ๊ะ พ่อ ตรงนั้นลื่นนะ เอา มาทำอะไร <laughs> ปิดฝานี่ก่อน เดี๋ยวไปดูแม่ เอายาย่าออกไหม
การเรือนจำพิเศษ
ยาย่าออกไปไหน
นอนคืนแรกของนายส่องศักดิ์หนูเนน
มา เปิดคลิปเสร็จมาจบคลิปที่แม่
ได้รับรายงานจากแดนสองผู้ต้องขังใหม่
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
แดนกักโรค โดยระบุมีการตรวจสอบแล้วเข้าขั้นตอนกระบวนการแต่ช่วงที่สอบเบื้องต้นถึงอาการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ในไอ
ย